Football History คลิปนี้ขอเสนอ เคลเลเฮอร์สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ ผู้รักษาประตูที่แจ้งเกิดจากการเป็นกองหน้า goalkeeper มือสองที่แทบจะไม่ห่างจากมือหนึ่ง เป็นผู้รักษาประตูสมัยใหม่ ใช้เท้าดี ออกบอลบิวอัพได้ ทรงดีร่างกายเยี่ยม มีสถิติเซฟสุดยอด เซฟสำคัญ เมื่อได้รับโอกาสลงสนาม ตอนเด็กเคยเป็นกองหน้าตัวฉกาจยิงมากกว่า 20-30 ประตูต่อฤดูกาล สู่ผู้รักษาประตูชาวไอริชมีดีกรีที่ไม่ธรรมดา Caoimhin โอดานเคลเลเฮอร์ เกิดวันที่ 23 พฤศจิกายน 1998 ในเมืองคอร์กประเทศไอร์แลนด์ เขาเป็นลูกคนสุดท้ายในครอบครัวจากทั้งหมด 4 คนครับ เกิดมาท่ามกลางบรรดาพี่ๆ ที่เป็นนักกีฬาทุกคน ทั้งคุณพ่อของเขาก็เป็นถึงครูพละทำให้เคลเลเฮอร์มีความสามารถทางด้านกีฬาไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือด ทั้งเขาและพี่ๆ ต่างเป็นตัวแทนนักกีฬาของทีมในเมืองบ้านเกิด โดยพี่ชายคนโตสุดเขาเป็นนักฟุตบอล ปัจจุบันลงเล่นอยู่กับโคเชสเตอร์ในลีกทู คนที่ 2 เป็นนักกอล์ฟ คนที่ 3 เป็นนักกีฬาฟุตบอลเกลิก ซึ่งกีฬาประเภทนี้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศไอร์แลนด์นั่นแหละครับ เป็นประเภทกีฬาที่ผสมผสานกันระหว่างฟุตบอลรักบี้ แฮนด์บอลและบาสเกตบอล ใช้ได้ทั้งมือส่ง เท้าเตะ ทำแต้มโดยการส่งบอลข้ามคานจะนับเป็น 1 แต้ม และถ้าส่งบอลเข้าประตูเหมือนฟุตบอลจะนับเป็น 3 แต้ม กลับมาที่เจ้าหนูเคลเลเฮอร์ เขาได้ไปเข้าโรงเรียนเอกชนชายล้วนคาทอลิกที่มีชื่อว่า Presentation Brother College ซึ่งกีฬาหลักของโรงเรียนนี้คือรักบี้กับพายเรือครับ แม้ว่าเขาจะลองเล่นกีฬาเหล่านี้แล้ว แต่เคเลเฮอร์ก็ยังคงชอบฟุตบอลครับ เป้าหมายหลักของเขาคือฟุตบอล และจริงจังกับฟุตบอลมากกว่ากีฬาอื่น เพราะว่าเขาเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เกิด จนการแข่งขันกันระหว่างโรงเรียนต่างๆในท้องถิ่น เคเลเฮอร์พาโรงเรียนของตัวเอง ชนะการแข่งขันถ้วยนั้นด้วยการเป็นกองหน้าที่ยิงเยอะที่สุดของรายการ เขาเป็นเด็กที่มีความเงียบขรึมที่สุดในบรรดาเพื่อนร่วมทีมครับ ถ้าวันไหนทีมแพ้ คนอื่นๆจะเห็นเป็นเรื่องปกติ และรู้สึกเสียใจเพียงแค่เล็กน้อย แต่สำหรับเคเลเฮอร์มันไม่ใช่แบบนั้นครับ เขาเป็นพวกที่ชอบความสมบูรณ์แบบ และเกลียดการพ่ายแพ้ทุกครั้ง แม้ว่าจะเป็นคนเงียบๆ แต่เพื่อนของเขาทุกคนก็สัมผัสมันได้ว่าเคเลเฮอร์ไม่พอใจอะไร หลังจากเติบโตขึ้น และได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวทำให้เคเลเฮอร์มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และพร้อมจะก้าวไปสู่ความฝันในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เขาเริ่มต้นอาชีพค้าแข่งกับลิงมาเรนเจอร์ และนี่คืออะคาเดมี่ที่เขาฉายแววความเก่งกาจในฐานะตำแหน่งกองหน้าครับ เขามีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในการเป็นกองหน้าชั้นยอดให้ได้ ไม่เพียงแค่มีพรสวรรค์เท่านั้นครับ แต่ยังมีความต้องการทำให้ทุกอย่าง perfect สมบูรณ์แบบ จนสร้างชื่อของตัวเองเป็นดาวเด่นของอะคาเดมี่ทั้งได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมชุด U10 โดยที่เขายิงประตูมากกว่า 20-30 ลูกต่อฤดูกาลเลยทีเดียว จนมาถึงรายการระดับชาติอย่างเคนเนดีครับ เคเลเฮอร์ในวัย 14 ปี เขามีชื่อในฐานะกองหน้าของทีมครับ แต่แล้วผู้รักษาประตูของทีมในตอนนั้น เขามีอายุน้อยกว่าคนอื่น และไม่ชอบเล่นกับคนที่โตกว่า ทั้งยังต้องลงแข่ง 2 เกมต่อสัปดาห์ และมีการฝึกซ้อมที่มากเกินไปสำหรับเขา ผู้รักษาประตูคนนั้นจึงเลือกที่จะเลิกเล่นและลาออกจากทีมครับ เขาเป็นผู้รักษาประตูเพียงคนเดียวที่มีอยู่ของทีม สโมสรต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆเพราะการหาคนมาแทนในเวลาที่เริ่มฤดูกาลไปแล้วนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆจนคุณพ่อของเคลเลเฮอร์รู้เรื่องนี้ครับและได้โทรไปคุยกับโค้ชของทีมว่าลองให้ลูกชายของเขาเป็นผู้รักษาประตูดูซึ่งแน่นอนครับว่าโค้ชอย่างเอ็ดดี้แฮริงตันไม่เห็นด้วยและบอกถึงความไม่โอเคที่จะให้เขาย้ายตำแหน่งไปเล่นตรงนั้นมันบ้ามากๆเลยนะเขาเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดของลิงมานเราทุกคนไม่พอใจอย่างมากแต่ทางคุณพ่อก็ยังยืนยันแบบนั้นครับสุดท้ายแฮริงตันก็ยอมทำตามและบอกว่าไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่แต่เราต้องลองเสี่ยงและดูว่าเขาจะเล่นอย่างไร จนถึงวันที่ใกล้ลงแข่งขันเพื่อนของเคเลเฮอร์ที่สนิทกันถึงกับตกใจมากครับเขาไม่อยากจะเชื่อว่ากองหน้าที่ดีที่สุดของทีมจะถอยลงไปเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูเขามีความกังวลเรื่องนี้อย่างมากครับเพราะเจ้าตัวเล่นตำแหน่งกองกลางและเป็นคนปั้นให้เคเลเฮอร์ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำการซ้อมในบทบาทใหม่ของเคเลเฮอร์เขาถูกกำชับเรื่องของทิศทางลมอย่างหนักครับเพราะอะคาเดมี่ลิงมานอยู่ติดกับทะเลและท่าเรือซึ่งเกิดปัญหาลมแรงพัดผ่านสนามจนบางครั้งความแรงของลมมันดำเนินผ่านไปตลอดทั้งฤดูกาลและเข้าสู่การแข่งขันนัดแรกในฐานะผู้รักษาประตูของเคเลเฮอร์มันเกิดความผิดพลาดเพราะเรื่องลมจริงๆครับลมแรงจัดทำให้ลูกบอลเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่แปลกๆเคเลเฮอร์ไม่สามารถเซฟลูกยิงนั้นได้ครับทำให้ทีมของเขาพ่ายแพ้ไป 1-0 เกมแรกที่ลงเล่นในตำแหน่งนี้ผมทำผลงานได้ในระดับที่โอเคเลยนะแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการที่ผมรู้สึกสนุกกับการได้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูเขาเผยถึงความรู้สึกในช่วงเวลานั้นครับแม้ว่าเกมนัดแรกที่เป็นความทรงจำของเขาจะแพ้แต่ตัวเคเลเฮอร์ยังมองโลกในแง่บวกครับเขาไม่ให้ฝันร้ายนั้นมากระทบกระเทือนจิตใจของเขาและไม่กี่เดือนต่อมาทุกคนก็ต้องทึ่งในความสุดยอดของเขาเคเลเฮอร์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากขึ้นเรื่อยๆครับจนกลายเป็นว่าทุกคนรอบตัวยอมรับเขาและคิดว่าเด็กคนนี้อาจถูกชะตาฟ้าลิขิตให้มาเป็นผู้รักษาประตูจริงๆเขามีความกล้าในการเข้าหาลูกบอลครับมีการยืนตำแหน่งที่ดีทั้งมีสถิติและเคยถูกชมว่าทุกๆการยิง 10 ครั้งเคเลเฮอร์สามารถเซฟได้อย่างน้อยมากถึง 9 ครั้งแม้จะเล่นตำแหน่งกองหน้ามาตลอดเคเลเฮอร์กลับแสดงความเยือกเย็นขณะยืนเฝ้าเสาแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดทำทีมเสียประตูตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่ได้กลับไปทำหน้าที่ล่าตาข่ายอีกเลยผมติดใจและเล่นตำแหน่งนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามีหลายสโมสรมาดูฟอร์มของผมถึงขั้นอยากดึงไปทดสอบฝีเท้าหลังจากที่ผมเป็นผู้รักษาประตูได้ 7-8 เดือนเองเขากลายเป็นผู้รักษาประตูชาวไอร์แลนด์ที่หายากมากๆครับที่ได้รับการติดต่อให้ไปทดสอบฝีเท้ากับทีมจากอังกฤษหนึ่งในนั้นคือแบล็กเบิร์นและแอสตันวิลล่าครับอีกทั้งยังเคยถูกแมวมองของแมนซิตี้ที่ทำงานอยู่ในเมืองคอร์กแนะนำเคเลเฮอร์ให้กับสโมสรแต่ทางซิตี้ไม่ตอบสนองและไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็พยายามติดต่อเคเลเฮอร์เพื่อนำตัวไปร่วมทีมแต่อย่างไรก็ตามครับมีอีกหนึ่งทีมที่ติดต่อเข้ามานั่นคือลิเวอร์พูลเขาตัดสินใจปฏิเสธทุกทีมและเลือกลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นครับลิเวอร์พูลคือทีมที่เขาเชียร์และชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กนี่คือทีมในฝันของเขาและเขารีบคว้าโอกาสนี้ไว้แทบจะทันทีครับแต่ในตอนนั้นเจ้าหนูเคเลเฮอร์ยังไม่สามารถย้ายทีมมาได้แบบทันทีเขาต้องรอจนถึงอายุ 16 ปี ตามกฎการซื้อผู้เล่นอะคาเดมี่ของประเทศอังกฤษ ทางลิเวอร์พูลเลยเลือกจะให้เขาอยู่ช่วยทีมต่อ และรอจนถึงช่วงเวลาที่เหมาะสม ซึ่งในปีสุดท้ายกับลิงมานนั้น เขาเป็นวีรบุรุษผู้รักษาประตูของทีม ที่พาทีมคว้าแชมป์ลีกจูเนียร์ในเมืองคอร์กได้สำเร็จ ปิดฉากสิ้นสุดกับลิงมานได้แบบสวยงาม ต่อมาเขาย้ายมาอยู่กับอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปี 2015 เด็กหนุ่มชาวไอริชใช้เวลาเพียงแค่ 3 ปีในฐานะผู้รักษาประตูพลิกจากสโมสรระดับเยาวชนของไอร์แลนด์มาอยู่กับยอดทีมของโลกอย่างลิเวอร์พูลมันแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ของเขาในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ เคลเลเฮอร์ย้ายเข้ามายังถิ่นแอนฟิลด์ในยุคสมัยของเจอร์เกนคล็อปนี่คือชายที่ชื่นชอบการปลุกปั้นผู้เล่นวัยรุ่นให้ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ จนก้าวไปเป็นนักเตะระดับสตาร์ของโลก และแน่นอนครับว่าเคลเลเฮอร์ก็เป็นนักเตะเยาวชนที่กุนซือชาวเยอรมันจับตามองมาตลอด เขาอยู่กับอะคาเดมี่ของทีม และก้าวขึ้นมามีส่วนร่วมกับชุดใหญ่ช่วง pre-season ซัมเมอร์ 2018 ทั้งยังถูกดันขึ้นมาเป็นมือ 3 ของทีมในซีซั่น 2019-2020 ที่ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จอย่างสูง ด้วยการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองได้เป็นสมัยที่ 6 ของสโมสร ซีซั่นต่อมา 2019-2020 ถือว่าเป็นปีที่น่าเสียดายของเจ้าตัวไม่น้อยครับ การย้ายออกไปของมิโยเล่ที่เป็นมือ 2 ทำให้เคลเลเฮอร์น่าจะขึ้นมาแทนในตำแหน่งนั้นได้ แต่คล็อปเลือกที่จะดึงอาเดียน ผู้รักษาประตูมือเก่าเข้ามาเป็นมือ 2 แทน เพราะด้วยประสบการณ์ที่มีเพียงน้อยนิด เคลเลเฮอร์ยังไม่ได้รับความไว้วางใจจากคล็อปมากนะครับ ซึ่งสุดท้ายซีซั่นนั้นลิเวอร์พูลปลดล็อกคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปีได้ แต่ทว่าเคลเลเฮอร์กลับไม่มีส่วนร่วมลงเฝ้าเสาให้ทีมในเกมลีกเลยแม้แต่เกมเดียว เขาจึงไม่ได้รับเหรียญแชมป์เหมือนคนอื่นๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายของเจ้าตัวจริงๆ เข้าสู่ซีซั่น 2020-2021 สถานการณ์การแย่งชิงตำแหน่งผู้รักษาประตูมือ 2 มันเริ่มเข้มข้นขึ้นครับ เพราะนายด่านชาวสเปนอย่างอาเดียน เริ่มแสดงความผิดพลาดส่วนตัวให้เห็นมากขึ้น อีกทั้งมีช่วงเวลาที่อาริซอนได้รับบาดเจ็บ คล็อปเริ่มจะดันเคเลเฮอร์ขึ้นมาสู่ระดับที่สูงขึ้น เขาตัดสินใจส่งเคเลเฮอร์ในเกมสำคัญๆ เริ่มจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มที่เจอกับอาแจก และเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ เคเลเฮอร์โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากเรื่องของการป้องกันประตูแล้ว เขายังเล่นบอลกับเท้าได้ดีกว่าอาเดียน จากทักษะที่เคยเป็นกองหน้ามาก่อน และมันตรงสเปคของลิเวอร์พูลในยุคของคล็อปครับ หลังจากนั้นเขากลายเป็นมือ 2 ของทีม ขึ้นมาเป็นตัวเลือกที่เหนือกว่าอาเดียนแบบเต็มตัว ซีซั่น 2021-2022 เคเลเฮอร์ในฐานะผู้รักษาประตูมือ 2 ของทีม เขามีโอกาสลงสนามมากขึ้นในช่วงที่อาริซอนบาดเจ็บอีกแล้วครับ และเขาก็ทำหน้าที่ในศึกพรีเมียร์ลีกทดแทนได้เป็นอย่างดี ทั้งบอลถ้วยในประเทศก็ยึดตำแหน่งตัวจริงได้แบบไม่มีข้อกังขา ทั้งยังมีส่วนช่วยพาทีมเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศรายการ carabaocup ก่อนที่จะเซฟช่วยทีม พร้อมยิงจุดโทษตัดสินเป็นคนสุดท้าย พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกครับเป็นครั้งที่ 9 ของสโมสรได้สำเร็จ เข้าสู่ซีซั่นนี้ 2023-2024 เขามีโอกาสลงสนามในช่วงที่ไอซอนบาดเจ็บเหมือนเดิมอีกแล้วครับ ทั้งในศึกพรีเมียร์ลีกลงสนามไปแล้ว 5 นัด เสีย 6 ประตูเก็บได้ 1 คลีนชีทและถ้วยคาราบาวครับ ล่าสุดในนัดชิง เขาเซฟไปมากถึง 9 ครั้ง ทั้งลูกสำคัญ เซฟจ่อๆเซฟลูกหลุดเดี่ยว เป็นอีกคนที่สำคัญมากๆของลิเวอร์พูล นี่คือผู้รักษาประตูมือ 2 ที่แทบจะไม่ต่างจากมือหนึ่งครับ ฝีมือการป้องกันประตูของเขาทำให้เหล่าเดอะคอปไว้ใจได้เสมอ แตกต่างจากผู้รักษาประตูมือ 2 ของทีมในอดีตอย่างสิ้นเชิง เคลเลเฮอร์มีสัญชาตญาณที่รู้ว่ากองหน้าจะยิงไปทางไหน เพราะว่าเขาเคยเป็นกองหน้าที่เก่งกาจมาก่อน การอ่านเกมยืนตำแหน่งเขาทำได้อย่างดีเยี่ยม ขึ้นไปยืนเป็นมือหนึ่งของทีมอื่นได้แบบสบายๆ และแม้ว่าเขาจะมีข่าวการย้ายทีมแทบทุกปี เพราะทุกคนต่างรู้ดีครับว่าเคลเลเฮอร์มีดีมากกว่าจะเป็นมือสองที่คอยมานั่งรอโอกาสลงสนามจากตำแหน่งผู้รักษาประตูที่มันยากมากๆ สุดท้ายในวัย 25 ปี มันขึ้นอยู่กับเจ้าตัวครับ เขามีสัญญาอยู่กับทีมอีก 2 ปี และสุดท้ายสิ้นสุดซีซั่นนี้ว่าเขาจะเลือกเส้นทางไหน และนี่คือเรื่องราวของ caoimhinkelleher สถานการณ์สร้างวีรบุรุษผู้รักษาประตูที่แจ้งเกิดจากการเป็นกองหน้า